เจริญพรญาติโยม ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงทุกวัน เรียกง่ายๆว่าตายอยู่ทุกวัน แต่มันมีความต่อเนื่อง เป็นเหตุให้เรานั้นไม่รู้ตัวเอง เราจะดูจากตัวเองก็เพราะต้องใช้เวลานานๆมาก เราก็ลองไปถ่ายรูปดู สังเกตได้ว่าเราเป็นเด็กเป็นทารก เดินเตาะแตะแล้วต่อไปก็โตขึ้น เราจะเห็นว่าในแต่ละวัยของเรานั้นหน้าตาเปลี่ยนแปลงทุกวันไม่เหมือนกัน นี่เราก็ตายทุกวัน เพราะว่าเซลล์เกิดขึ้นเซลล์เก่าก็ตาย เซลล์ใหม่ก็ขึ้นมา ซึ่งจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่การตายย้ายภพย้ายชาตินั้นหมายถึงว่าธาตุเราดับทั้งหมด ดับขันธ์ก็ไม่เกิดใหม่ อันที่จริงแล้วมันมีเกิดดับเกิดดับทุกวันแหละ ซึ่งเราก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้ ดูไม่ได้พิจารณา ฉะนั้นเราก็อย่าประมาทในชีวิต เราอยู่กับใครจากใครไปหรือจากบ้านจากเรือนจากสิ่งของจากญาติพี่น้อง เราก็จะต้องคิดว่าการจากไปบางทีไม่มีโอกาสกลับมาเจอกันอีก อย่างเช่นแม่อาตมาตั้งใจจะดูแลอย่างดีจนวาระสุดท้าย เวลาตายจริงๆไม่ได้จากกัน ก็ไปโดยที่ไม่บอก แม้แต่พ่อก็เหมือนกัน ไปก็ไม่บอก จากกันแล้วก็จากกันเลย ฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งว่า เราอยู่กับใครก็ตาม ใกล้ชิดใครก็ตาม เมื่อเราออกห่างจากเขาแล้วเนี่ย โอกาสที่จะไม่มาเจอกันอีกนะ มีมาก จากไปแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลย ฉะนั้นความจริงหรือสัจธรรมของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ว่า เรานะอย่าประมาท มาอยู่กับใครอยู่ตรงไหนนะให้ทำที่ตรงนั้นหรือเวลานั้นให้ดีที่สุด ชีวิตเราจะมีความปลอดโปร่งมีความโปร่งใจ สิ่งที่เรามาเจอกับญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักบางทีไม่ใช่ญาติเราก็รักมากกว่าญาติมากกว่าพี่กว่าน้อง ก็บุญกรรมที่เคยเกื้อกูลกันมา เหตุนั้นเราเกิดมาเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ย เราจะไม่โกรธใครไม่เกลียดใคร มีความรักทุกคนเหมือนญาติพี่น้องเรา ใจจะเย็นใจจะผ่องใส ไม่โกรธไม่เกลียดไม่พูดเป็นเหตุให้ใครเขาทะเลาะกัน ไม่มีวาจาหยาบคาย ซึ่งความโกรธเป็นเหตุให้ เราเป็นคนหยาบเป็นคนไม่ละเอียด ฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกให้เว้นเสีย คนที่อยากจะมีความร่ำรวยอยากจะมีความเจริญรุ่งเรือง ก็จะต้องขยัน อย่าไปรอให้ทรัพย์มาหาเรา เราต้องไปหาทรัพย์ คนที่จะมีทรัพย์มีศีลมีเงินมีทองนั้นจะต้องเริ่มจากการเป็นผู้ที่มีศีลก่อน ไม่มีศีลก็ไม่มีทรัพย์ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่มีทรัพย์ ศีลกับปัญญาเป็นเหตุให้เรามีตังนับแสน เหตุนั้นเงินทองนี่หาไม่ยากเลย ถ้าเรามีศีลมีธรรม จะมีมาเอง ยกเว้นว่าเราอย่าไปขี้เกียจ คนที่มีบุญทำนิดหน่อยก็ได้ตังค์เยอะ แต่เราสร้างบุญไว้น้อยเนี่ย บางทีก็จะต้องเหนื่อยหน่อยถึงได้มีเงินมีทอง แต่ก็มี ยิ่งบางคนมีเวรมีกรรมแล้วทำแทบตายบางทีก็ถูกเขาโกง ถูกเขาไม่ให้ก็มี ฉะนั้นศีลธรรมเป็นเรื่องสำคัญมาก เราจะต้องเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เป็นลูกศิษย์ของตถาคต จะทำให้เราไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนอยู่ไหนก็มีกินมีใช้ ได้แต่งตัวดี ได้มีฐานะดี ได้มีพวกดี ฉะนั้นการมีเพื่อพวกดีเป็นพวกกับกัลยาณมิตร พวกกับคนดีก็ทำให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้นไปแล้ว ฉะนั้นพ่อแม่สอนไว้ อย่างอาตมาพ่อแม่สอนไว้ว่า อย่าไปโกรธ อย่าไปเกลียด อย่าไปทะเลาะกับใคร ให้ดูแลพี่ดูแลน้องรักกันไว้ ก็เหมือนกับคำสาป ถ้าพ่อแม่บอกอะไรแล้วสอนไปแล้ว เราไปทะเลาะกับใคร เราไปโกรธไปเกลียดใคร ชีวิตเราก็ตกอับ ชีวิตเราก็ไม่เดินหน้า ย่ำจมอยู่กับความทุกข์ ฉะนั้นเหมือนกันพุทธเจ้าเหมือนกันพุทธเจ้าท่านบอกว่า อย่าไปเล่นการพนัน ต้องเสียดายทรัพย์ เมื่อได้ตังมาแล้วเรื่องการพนันก็จะหามากยิ่งขึ้น แต่มันก็มีแต่จมมีแต่เสีย ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุน ก็เหมือนกับเป็นคำสาปอย่างหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าห้ามอะไรแล้ว ก็จะต้องเป็นไปตามนั้น เรียกว่าเป็นคำสั่งหรือเป็นคำสาป ใครที่เล่นหวยเล่นการพนัน หรือแม้แต่เกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคต่างๆ ที่จะร่ำรวยไม่มี ส่วนมากก็จะมีความจนได้ชั่วคราวได้นิดหน่อย ตามคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ฉะนั้นก็ใครจะเล่นหวยก็เล่นพอสนุก อย่าเที่ยวไปเล่นจนกระทั่งทุ่มเทลูกหลานไม่มีกิน ที่ไร่ที่ดินที่นาหมดอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นจงรักษาทรัพย์สมบัติที่เรามีไว้ให้ดี หนึ่ง เราจะต้องสร้างชื่อเราให้ยาว ก็คือไม่ให้คนเกลียด ได้เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นหมอเป็นตำรวจ สอง สร้างทรัพย์สมบัติของเราให้มากยิ่งขึ้น อาจจะเปลี่ยนแปลงที่นาเป็นกิจการอย่างอื่นได้ อย่างที่สาม ต้องมีวงตระกูลที่จะสืบต่อจากเรา ก็คือผู้ที่จะดูแลทรัพย์มรดก หรือผู้ที่จะอุทิศส่วนกุศลให้เราที่เมื่อเราตายไปแล้ว ดูแลทรัพย์สมบัติแทนเราที่เราหามาได้ ฉะนั้นจงใช้ชีวิตในทางที่ถูกที่ควรต้องมีหลักในการใช้ชีวิต อย่าเป็นคนที่ไม่มีหลัก หรือที่เขาเรียกว่าหลักลอย มีหลักแต่ไม่ทำเขาเรียกว่าหลักลอย หรือบอกว่าเป็นผู้ที่มีศีลแต่เป็นผู้ที่ไม่มีศีล เขาก็เรียกว่าคนถือสากปากถือศีล ถ้าคนใดประพฤติได้แล้วก็สอนได้ทำได้ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เทพเทพาอารักษ์ก็จะ ให้การยกย่องเคารพแล้วก็คอยป้องกันเรา ฉะนั้นคนที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็จะต้องมีศีลธรรม มีธรรมะที่พระเจ้าสอนไว้ ดูหลักให้ดีนะโยมนะ